โอเค เริ่มแล้วค่ะ โอเค
1 2 3
ขึ้นไม่พร้อมกันเอาใหม่
ไม่พร้อมอ่ะ
ไม่พร้อม ปิ๊บขึ้นก่อน ปิ๊บคนแรก เอาใหม่ ปิ๊บต้องรอเพื่อนด้วย
2 3
หนึ่ง โอเค ลงเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวนะ พอ1 2 3ละแล้วมีคนนับในน้ำว่าล่ะ ยกนิ้วอ่ะ พอยกนิ้วก็ขึ้นพร้อมกันนะ โอเค โอเค 1 2 3ลงค่ะ อ้าวทำไมไม่รอเพื่อนล่ะ ต้องมีคนแบบบอกขึ้นก่อนสิ อ่ะ1 2 3ปีไม่รอเพื่อนอีกแล้วนะ เอาอีกรูปรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายอีกรอบอีกรอบอีกรอบ
1 2
อ่ะ